ทำไมเราถึงคิดว่าเราอยู่ ชีวิตอะไปวันๆอะมันคล้ายๆกับว่าเวลามันไปวันๆมันเสียเวลาไปวันๆอะไรเงี้ย
เอาก็เรามันไม่มีโครงการไม่มีโปรแกรม
ทำไมเราถึงคิดเช่นนี้อืม อืม
สมมติว่าเราไม่ได้ตั้งความหวังเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรต่างๆอีกก็ตรวจสอบไม่ได้ก็เท่าชีวิตไปวันๆถ้าเรามีตั้งอีกก็จะตรวจสอบได้
อืม อืม
สมมติว่าเราตั้งใจตรงนี้ต้องเอาเสร็จหรือยังอะไรอย่างนี้ก็จะ
อืม แล้ว ทำไมเราถึงคิดว่าชีวิตเรามันมีอันน้อยนิดอะไรเงี้ยของตามที่หนังสือบอกหรือ
ใช่ใช่ใช่ตามที่หนังสือบอก
อะไร แม้แต่ว่าสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนะก็จะชอบเขียนหนังสือว่าชีวิตนี้อันน้อยนิดอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นความหมายว่า ทีนี้ต้องดูว่าเจตนาท่านพูดเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เขายึดอะไรมากมายหรือเปล่า
อ่าไม่ให้ประมาทอะไรเงี้ยว่าชีวิตเราแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายละอะไรอยู่
อ๋อถ้าอย่างนี้ ถ้าบอกว่าแค่ชีน้อยนิดนี่ก็ไม่ถูกบอกชีวิตเรายิ่งใหญ่แต่เวลาเรามีน้อย
อืม อืม
ฉะนั้นเราต้องหมั่นรีบทำโอกาสแต่ละโอกาสเนี่ยทำให้ดีทำให้เกิดคุณค่า
อืม อืม
เนี่ยถึงจะถูกต้อง
แล้วบางคนก็บอกว่า
ในนี้
เนาะ
คนตาย คนตายก่อนตายเยอะเลย
อืม
เยอะมากๆเลย
<laughs> ได้
ชีวิตปล่อยไปวันๆมันเท่ากับตายไปแล้ว
อ่าก็ บางคนก็บอกว่ากลัวตายบางคนก็ไม่กลัวตายไอ้คนที่กลัวตาย
ความคิดไงความคิด
คิดเขาคิดความคิดเป็นยังไงที่ว่าเขากลัวตายอ่ะบางคน
ฮะ คนตายก็บอกว่าอีก็ว่า ชีวิตเราเกิดมาตรงนี้กูก็รักชีวิต ไม่อยากให้ชีวิตมันต้องจบ
อืม
โอ้ยกูมีอะไรอีกหลายหลายอย่างยังไม่ได้ทำเลยอะไรต่ออะไร
อืม
เขาก็จะห่วงเดี๋ยวห่วงลูกห่วงหลานอะไร
นี่กลัวตาย อืม แล้วบางคนอ่ะโอ้บักกลัวตายถ้าอย่างนี้ล่ะเขาคิดยังไง
บอกกลัวตายส่วนใหญ่คิดชีวิตว่า มันมีอยู่แค่นี้แหละนะ ความหวังกูก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วก็ เป้าหมายก็ไม่มีอะไรคือไม่มีอ่ะ
อืม
เอาว่าเขาว่างก่อนอ่ะ
คือไม่กลัวตายนะของเขาไม่กลัวตาย
เพราะพอไอ้ว่างแล้วไม่มีอะไรหวังแล้วมึงกลัวอะไร นะชีวิตคุณไม่มีความหวังอ่ะ
อืม จริงๆแล้วเราควรกลัวตายหรือไม่กลัวตายของครับ
กลัวตายคือ สุดโต่งมิจฉาไม่กลัวตายคือมิจฉา
กลางๆนี่
กลางๆคือทุกอย่างต้องรับในธรรมชาติ
เราต้องคิดยังไง
เราก็ทำสิ่งที่ว่าเป้าหมายเราเวลาเราอะไรจัดสรรให้มันถูกต้องแล้วทำให้มันเต็มที่
อืมอืม
สรุปก็คือว่าทำเวลาหรือโอกาสที่มีอยู่ให้เกิด